คู่แต่งงานคู่ไหนที่กำลังมองหาแหวนแต่งงาน ดีไซน์ที่ดูสวยไม่ซ้ำใคร ต้องขอแนะนำสำหรับคู่นี้ ราคาเพียงคู่ละ 20,980 บาทสำหรับดีไซน์ของคุณผู้หญิง จะเป็นแหวนชูบ่าริบบิ้นตัวเรือนจะเป็นทองแท้ 18K ประดับด้วยเพชรสวิสถ้าพูดถึงเรื่องเล่นแสงเล่นไฟ ขอรับประกันเลยว่าวงนี้ไม่เป็นรองใคร เพชรเม็ดกลางดูโดดเด่น ดูสวยมีเอกลักษณ์ และขอต่อกันที่แบบแหวนของคุณผู้ชาย จะเป็นแหวนเพชรบ่าร่องสำหรับตัวเรือนจะเป็นทองแท้ 18K ประดับด้วยเพชรสวิสและสำหรับดีไซน์นี้เพชรเม็ดกลางเรียกได้ว่าชูให้วงนี้ดูโดดเด่น บวกกับบ่าคลั่งดูมีกิมมิคมาก
ดูคลิปนี้จบแล้ว อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้เฮียด้วยนะครับ ใครอยากได้บริการใหม่ๆเพิ่มเติม ช่วยแนะนำเฮียหน่อยนะ ใต้นี้เลยคอมเมนต์มา เดี๋ยวเฮียจะเข้าไปอ่าน แล้วก็ตอบทุกคอมเมนต์เลย ใครที่อยากสั่งซื้อ สั่งซื้อได้ทุกช่องทางของสง่าสุวรรณเลยนะ
สง่าสุวรรณความมีระดับอยู่กับคุณได้ในทุกวัน